สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุ้ยก็มีของดีของเด็ดมาฝากกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งนี้ของที่นุ้ยนำมาฝากก็จะเป็นของที่มาจากญี่ปุ่นเลยค่ะ import มาเลยสดๆร้อนๆ เพราะเพิ่งมีการเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ นี่เลย แอบให้ดูกันนะคะ แพ็กเกจมีความสีขาวเป็นมินิมอลสวยใสสวยงามนะคะ เป็น Shiseido Synchro Skin White Cushion นั่นเองนะคะ ที่จริงตัวนี้นะ ก่อนหน้านี้ Shiseido เขาก็มี cushion อีกตัวหนึ่งออกมาก่อน ที่เป็นตลับสีดำ เป็นตลับที่นุ้ยหิ้วไปที่ประเทศญี่ปุ่นตอนช่วงปลายปีที่แล้ว ตอนนั้นคืออินมากๆ นางให้ความชุ่มชื้นอ่ะ แล้วแบบหน้ามันโอเคอ่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยดีกว่าเดิมอีกค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า นางจะให้การปกปิดที่ค่อนข้างดีนะคะ ให้ความชุ่มชื้น แต่ไม่ทำให้มันอีกด้วย เออ เป็นไงล่ะ หลายคนก็เรียกนางว่าเป็น Smart Cushion นะ เพราะว่านางมีการทำให้ ทำความปกปิดก่อน สร้างความปกปิด ปกปิดก่อนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญยังให้การบำรุงผิวเข้าไปอีกด้วย มี whitening ที่แบบดีงามดีเลิศ มีสาร antioxidant ต่างๆ อยู่ในตลับนี้นะคะ เรียกได้ว่าทั้งสวยและก็บำรุงไปในตัวเองด้วยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะมาทดสอบทดลองให้ดูดีกว่าว่าปกปิดได้เบอร์ไหนและก็ดียังไง มาสู่สภาพหน้าเปลือยนะคะ ตอนนี้อาจจะแอบตกใจกันนิดนึง เพราะว่าไปกดสิวมาค่ะ หน้าก็เลยแบบ เต็มไปด้วยพวกแบบรอยสิวต่างๆนานานะคะ แต่ว่าแบบนี้แหละดีแล้วสำหรับการมาทดสอบทดลอง cushion ว่านางจะปกปิดได้เบอร์ไหนนะคะ เอาละค่ะ อันดับแรกก็จะมาเริ่มที่หน้าฝั่งทางด้านขวาของนุ้ยก่อนนะคะ เพื่อจะให้เห็นความแตกต่างนะคะสำหรับการใช้ตัวนี้เนาะ พัฟนะคะ พัฟจะค่อนข้างนุ่มแบบนุ่มมากแบบนุ่มเหมือนแบบ หน้าตัวเค้กชิฟองอะคือแบบนุ่มมากๆเลยนะคะ เอาแล้วนะคะ เริ่มค่ะ เราจะทำยังไงดีอะ คือตัวนี้เนี่ยเขาจะปกปิดสีผิวได้สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็พวกผิวหน้าที่หมองคล้ำเนี่ยก็จะสามารถแบบ เก็บรายละเอียดได้มิดชิดเลยอะแต่ว่ายังคงความเปล่งประกายของผิวด้วยนะคะ แล้วก็ยังสามารถช่วยป้องกันจุดด่างดำในอนาคตได้ด้วยค่ะ เนื้อสัมผัสเนี่ยขอบอกว่าชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ แต่ก็ไม่มันนะ เกลี่ยบนผิวได้ง่าย แล้วก็ยึดเกาะกับผิวอย่างโปร่งสบายเลยค่ะ ถือได้ว่า ปกปิดได้ค่อนข้างธรรมชาติอยู่นะ เอาจริงๆ มองบนนี้บ้าง คือในเนี้ยเขาจะมีพวกแบบ ส่วนผสม ที่เป็น antioxidant ต่างๆด้วยนะคะ ข้างใน แล้วก็แบบมี whitening ภายในด้วยนะคะ เป็นการบำรุงไปในตัวเลยนั่นเอง เป็นยังไงคะสำหรับสองฝั่ง อันนี้คือด้านนี้คือด้านที่ทานะคะ แล้วก็ด้านนี้ที่คือที่ไม่ได้ทา จะเห็นได้ว่าหน้าฝั่งเนี้ยดูกระจ่างใสแล้วก็จะปกปิด พวกแบบจุดรอยสิวที่นุ้ยเพิ่งไปกดมาได้ในระดับหนึ่งเลยนะ ปกปิดได้อย่างดีงาม แต่ว่าสภาพผิวนี่คือแบบดีมากเลยนะคะ ตัวนี้เขาจะให้ความชุ่มชื้น แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ ก็ไม่ทำให้หน้าบันด้วยนะคะ ไม่ทำให้หน้ามันด้วยนะคะ เลิศมากเลยนะคะ อ่ะ อีกข้างดีกว่าปะ นี่นะคะ ก็คือเสร็จแล้วสำหรับการลงทั้งสองฝั่งของนุ้ยนะคะ สำหรับการลงทั้ง ด้านซ้ายและด้านขวาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ของ Shiseido Synchro Skin White นะคะ ถือว่าโอเคเลยแหละ แล้วก็ไม่หนักหน้าด้วย มันรู้สึกโปร่งสบายมากนะคะ แต่มันยังมีพวกเป็นจุดที่แบบหนักๆของนุ้ยหน่อยนึงอะ ก็คือพวกที่เป็นแบบรอยใต้ตา หรือว่าเป็นแบบตัวสิวที่มันดูแบบรอยสิวที่มันดูหนักหนาสาหัสมาอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็แบบพวกรอยกระ เอ่อ สำหรับการ กลบพวกจุดต่างๆที่นุ้ยพูดถึงเมื่อกี้นะคะ นุ้ยจะใช้เป็นตัวแปรงตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ แปรงที่เลิศมากนะคะ ในการเก็บตัวฟลอร์ต่างๆที่อยู่บนใบหน้าของเรานะคะ เวลาใช้ก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็แค่ tap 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 นะคะ ไปที่ตัว cushion นะคะ เพราะ cushion เนี่ยมันมีคุณสมบัติเป็นแบบ buildable ได้นะคะ เพิ่ม coverage ลง เพิ่ม coverage ลงไปได้เลยนะ อืม มาลองกันเลยล่ะค่ะ โอเค พอไหม <laughs> เวลาใช้ก็แค่กดกดกดนะคะ ปกปิดไปที่จุดที่เราไม่อยากให้มันโชว์ มันแสดงออกมานะคะ พวกฟลอร์ต่างๆเนี่ย รอยสิวตรงนี้เนาะ สีแดงๆของนุ้ย กริบมากค่ะ กริบเลยอะ เหมือนแบบ ใช้คอนซีลเลอร์ไปเลยแต่เบา กริบไปมากเลยอะ ไม่เห็นรอยเลยใช่ไหม ถ้าใครอยากดูรอยก็ย้อนไปดูช่วงต้นๆนะ ดูดีมากเลยใช่ไหมทุกคน ฝั่งนี้บ้างนะคะ นี่เลยค่ะ กลบได้แน่นมากๆเลยนะคะ เลิศมากนะคะสำหรับตัวนี้เลย Shiseido Synchro Skin White ดีงามมากเลยค่ะ เนียนกริบเหมือนแบบใช้ทั้ง ลงรองพื้นแน่นๆ หรือว่าลงคอนซีลเลอร์แน่นๆมาความอันนี้พูดถึงระดับการปกปิดนะ แต่ว่าความสบายผิวนี่แบบเลิศมากนะคะ นางสมเหมาะสมมากนะคะ ที่ได้ตำแหน่ง cushion อัจฉริยะไปเลยนะคะสำหรับการ ใช้ตัวนี้ค่ะ Shiseido ตัวนี้นะคะ Shiseido Synchro Skin White นั่นเองค่ะ กลับมาสู่โหมดหน้าคนปกติแล้วนะคะ <laughs> เมื่อกี้ก่อนหน้านี้อาจจะแอบดูน่ากลัวไปหน่อย แต่ว่าก็ทำให้เห็นนะว่าสำหรับตัว Shiseido cushion ตัวนี้นะคะ นางสามารถปกปิดได้เบอร์แรง ปกปิดได้อย่างดีมาก ที่สำคัญมีถึง หก เฉดสีให้เลือกเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกให้เข้ากับผิวของตัวเองได้เลย อย่างนุ้ยเนี่ยนุ้ยจะใช้เป็นตัว จี สอง ซึ่ง คิดว่าเหมาะสมกับสาวๆไทยหลายๆคนนะ เพราะว่ามันเป็นโทนสี เหลืองนิดๆ แต่ว่าก็แบบไม่ได้เข้มมากหรือว่าสว่างไปกำลังแบบพอดีพอดีอะค่ะ สามารถลอง จี สอง ได้สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะเลือกสีไหนให้เหมาะกับตัวเอง ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีสีผิวที่ใกล้เคียงกับนุ้ยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากปกปิดมากๆเนี่ยก็ไปหาซื้อตัวแปรงตัวนี้มาใช้ได้ดีจริงๆค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ อันเนี้ยตอนไปซื้ออะ ดีดีดีงามมากๆเลยค่ะ ทำให้การปกปิดต่างๆดียิ่งขึ้น แต่ว่าถ้าใครที่ผิวเออมีรอยนิดๆไม่ได้แบบเยอะเบอร์แรงนะคะ ก็ใช้ตัวที่มากับ cushion เขาได้เลย มันดีจริงๆอะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าผิวอะสบายมากๆ เหมือนแบบไม่ได้ไปลงรองพื้นหนาๆมา หรือว่าลง cushion ที่มีความมันมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นางแบบให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างเบาสบาย แต่ในขณะเดียวกันก็แอบดูหน้าก่อน ปกปิดได้มิดเลยอะ อันนี้คือมิดจริงๆ ไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์ต่างๆนานา ไม่ได้ใช้อะไรที่แบบ มาทำให้ปกปิดมากยิ่งขึ้น คือใช้ cushion ตัวนี้ตัวเดียว เอาอยู่เลยจริงๆ ลองไปหามาใช้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเนี่ยสาวๆเนี่ยต้องแต่งหน้าบ่อยใช่ไหม แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยเราก็อยากดูแลผิว เพราะฉะนั้นตัวนี้ขอ confirm เลยว่าดีงามมากๆ ลองไปหามาใช้ดูนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน และสำหรับวันนี้นี่ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปหาของที่น่าใช้มาฝากเพื่อนๆกันอีกทีหนึ่งนะคะ อย่าลืม subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย